สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนฮับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจที่คนไทยควรฮู้เจ้า
ปะกันเป็นประจำครับในวันและเวลาเดียวกันนี้ดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 ครับปะเฮาสองคนอย่างอีแน่นอนครับ มีข่าวดีจากรัฐบาลมานำเสนอมาอู้มาจากกับคุณผู้ชมกันก็สามารถติดตามได้นะครับ วันนี้จะมีเรื่องของการเยียวยา ผู้ตีได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับ ซึ่งรัฐบาลก็ยังคือหน่วยงานตีเกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการติดตามอยู่ครับ
เจ้า
แล้วก็มีโครงการต่างๆสำหรับภัยตีได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปติดตามรายละเอียดจากเรื่องนี้กันครับ
รวมไปถึงสินเชื่อต้อนรับเปิดเทอมเจ้า ตอนนี้รัฐบาลก็ออกมาตรการร่วมกับธนาคารออมสินเจ้า
ครับ ข่าวดีข่าวแรกคุณผู้ชมครับเป็นการต่ออายุของธนาคารตีดิน 5 ปีนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนครับซึ่งตอนนี้คณะรัฐมนตรีคุณผู้ชมครับเปิ่นก็ได้มีการอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกานะครับในการจัดตั้งสถาบันบริหารจัดการธนาคารตีดินองค์การมหาชนครับเพื่อขยายระยะเวลาในการยุบเลิกสถาบันบริหารจัดการธนาคารตีดินออกไปแห่ม 5 ปีในการจัดตั้งธนาคารตีดินฮื้อแล้วเสร็จครับสาระสำคัญคุณผู้ชมครับเป็นการขยายเวลาการยุบเลิกจากเดิมเมื่อพ้นวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ออกไปแห่ม 5 ปีซึ่งตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดตั้งธนาคารตีดินก็ว่าองค์การอื่นที่มีวัตถุประสงค์ในลักษณะทำนองเดียวกันกับธนาคารตีดินซึ่งการดำเนินการยังบ่แล้วเตือครับก็เลยมีความจำเป็นต้องขอขยายระยะเวลาในการยุบเลิกเพื่อให้สามารถดำเนินภารกิจได้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องนี้นะครับรัฐบาลก็สามารถ นำตีดินตีบะมีการใจประโยชน์มาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมเกิดการกระจายการถือครองตีดินได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นครับถึงพี่น้องเกษตรกรถึงผู้ยากจนก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาด้านตีดินทำกินแล้วก็ด้านที่อยู่อาศัยตัวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะหมดในเดือนมิถุนายนนี้เพียงแต่ว่าดำเนินการต่างๆมันยังไม่แล้วเซตเนาะเปิ้นก็เลยบอกว่าอันเดียวเขาขยายเวลาต่อไปเหมือนกันเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ใจตีดินดังกล่าวเนี่ยเอาไปทำมาหากินกันได้ต่อ
เจ้า เจ้า เนาะอย่างน้อยได้ปลูกพงปลูกพืช
ครับ
ก็ต่อยอดสร้างรายได้กันต่อไปเจ้า ไปดูเรื่องของสุราชุมชนเจ้า ตอนนี้รัฐบาลก็ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้ว โดยทางกระทรวงการคลังเจ้าเปิ้นก็ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการผลิตสุรา บอกว่าเป็นการลดข้อจำกัดในการเข้าสู่ธุรกิจและการประกอบธุรกิจของผู้ผลิตสุรารายใหม่เจ้า โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอุตสาหกรรมสุราชุมชนรายย่อย ครับ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ต๋ามนโยบายของรัฐบาลตี้ต้องก๋านส่งเสริมสุราชุมชน หื้อมีความสามารถในก๋านแข่งขัน และยังจ้วยยกระดับรายได้ของชุมชนตวย เป๋นก๋านสร้างโอกาสต่อยอดจากอุตสาหกรรมเดิม เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ โดยก๋านใจ๊ภูมิปัญญาพื้นบ้านเจ้า สำหรับร่างกฎกระทรวงก๋านผลิตสุราอันนี้ก็ถือว่าเป๋นก๋านขยายโอกาสหื้อกับโฮงเบียร์ เบียร์สด คราฟต์เบียร์ สามารถบรรจุถังออกขายนอกสถานที่ได้ตวย และยังสร้างรายได้ส่งเสริมหื้อผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยได้มีโอกาสขยายก๋านค้าไปทั่วประเทศเจ้า นอกจากนี้ในเรื่องของปัญหาสุราชุมชนตี้ไก๋แหล่งน้ำ เปิ้นบอกว่าจะมีก๋านปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับสถานที่ตั้งโฮงงานขนาดเล็ก ขนาดกลาง ตี้สามารถอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำสาธารณะน้อยกว่า 100 เมตรได้ แต่ว่าต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียตี้บ่ก่อหื้อเกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมเจ้า ก็ถือว่าต๋อนนี้ผู้ประกอบการตี้มีศักยภาพสามารถตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางได้ทันทีเลย โดยบ่ต้องรอเป๋นอุตสาหกรรมขนาดเล็ก 1 ปี๋ เพื่อที่จะยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางการค้าตวยเจ้า
พูดถึงบ้านเฮา ถ้าภาคเหนือก็คงจะต้องยกหื้อจังหวัดแป้ คุณ แม่น สนั่น เรื่องของการทำสุรากลั่นท้องถิ่น ต๋อนนี้ก็คือตางจังหวัด ตางอุตสาหกรรมจังหวัด ไปส่งเสริมเรื่องของแพคเกจจิ้ง
เจ้า
หันแล้วคือเอาอย่างตรง 40 ดีกรีก็จริง แต่ว่า เจ้า แพคเกจจิ้งคือหรูมาก
เจ้า ครับ อย่างตั๋วอย่างตี้เฮาหันเนี่ย คือแบบ เอ๊ะ นี่สุราชุมชนกา ครับ เหมาะกับก๋านไปซื้อของฝากเลยเนาะ
เหมือนตี้คุณทัศนันบอกไว้นะครับ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วครับ ผู้ปกครองก็ต้องซื้อเรื่องของชุดใหม่ กระเป๋าใหม่ เกิบใหม่นะครับ ต๋อนนี้ครับรัฐบาลก็เลยหื้อตางธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกสินเจื้อเพื่อผู้ปกครองนะครับ ตี้ฮ้องว่าเปิดเทอมใหม่เบาใจเรื่องเงินนะครับ ซึ่งรายละเอียดดังกล่าวคุณผู้ชมครับ ตางธนาคารออมสินนี่นะครับ ก็ได้ออกมาตรการสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนฮับเปิดเทอม ตี้ผ่อนเกณฑ์อนุมัติ หื้อสามารถเข้าถึงสินเจื้อได้ง่าย และเป๋นก๋านเดินหน้าภารกิจเชิงสังคมในก๋านสนับสนุนเข้าแหล่งเงินทุนในระบบด้วยอัตราดอกเบี้ยตี้เป๋นธรรมครับ ผู้ปกครองใผตี้มีความจ๋ำเป๋นนะครับ สำหรับก๋านต้องใจ๊สตางค์ดังกล่าว อัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ อยู่ตี้ 0.60% ต่อเดือน วงเงินต๋ามความจ๋ำเป๋นสูงสุดนะครับ 10,000 บาทต่อรายครับ ระยะเวลาผ่อนชำระบ่เกิน 1 ปี๋ ก็ว่า 12 งวดนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วคุณนัสนัน ถ้า
เจ้า
ยืมมา 10,000 แล้วส่งปี๋นึ่ง 12 งวดก็จะอยู่ตี้ เจ้า 894 บาท ซึ่งถือว่ามันยังแควนกว่าถ้าเทียบกั๋นกับก๋านลักไปกู้นอกระบบ
แม่น
นอกระบบนี่คือหลายหลายบาท
แม่นแล้ว
คิดเป๋นร้อย แล้วก็ เจ้า ก๋านทวง มันก็อันตรายด้วยเหมือนกั๋น
เนาะ ก็คือแบบดอกเบี้ยต่ำกว่าไปยื่นกู้ในหลายๆ ตี้เลยตวยนะเจ้า ก็ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมตี้ผ่านมาแล้ว ไปจนถึง 31 กรกฎาคมนี้เจ้า ง่ายๆ ยื่นกู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo หรือติดต่อธนาคารออมสินกู้สาขาเลย เพื่อขอแนะนำในการสมัครสินเชื่อนี้เจ้า
ถ้าได้ฮับ SMS บอกว่ามาจากธนาคารออมสิน ผู้ปกครองสนใจ๋ก็หื้อกดลิงก์ หื้อกรอกบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน อันนั้นคือมิจฉาชีพ ลบทิ้งได้ทันที บ่ต้องตอบกลับใดๆ ทั้งสิ้น เพราะว่า
เจ้า
บ่เพียงแต่ธนาคารออมสินอย่างเดียวครับ ทุกธนาคารในประเทศไทยจะบ่มีก๋านส่ง SMS มาหาลูกก๊าโดยเด็ดขาดว่าเฮามีโครงก๋านนี้เน่อ แม่น ลูกก๊าสนใจ๋ก็
เจ้า
กดอันลิงก์ต๋ามตี้เฮาส่งมา อันเนี้ยคือมิจฉาชีพแน่นอน
เจ้า ต้องระวังตวยนะเจ้า เรื่องของปิ้งย่าง ครับ อันนี้เฮาก็ไปกั๋นบ่อยๆ เหมือนกั๋น
เอาแต๊ๆ นะ ปิ้งย่างตี้เป๋นแก๊สเนี่ย
เจ้า
ใจ๋ผมก็ลักกั๋วนะ
แม่น
ถ้าเทียบกั๋นกับตี้เป๋นเต๋าถ่านน่ะ
แต่บางตี้ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ บาง
ครับ
ซ้ำเติมมันใกล้บ้านหรือมันอะหยังจะใด แต่ต๋อนเนี้ยกระทรวงอุตสาหกรรมต๋อนนี้เปิ้นออกกฎมาแล้วนะเจ้า ว่าหื้อร้านเนี่ยห้ามใจ๊ซ้ำหมู่ก๊าซกระป๋อง เพราะว่ามันเสี่ยงระเบิดเจ้า ต๋อนนี้บ่าเดี่ยวนี้ก็ต้องยอมฮับเนาะว่าประชาชนนิยมกิ๋นปิ้งย่างกั๋นนักขนาด แล้วก็มีผู้ประกอบการก็มีก๋านเอาก๊าซกระป๋องเนี่ยมาใจ๊กับเต๋าปิ้งย่างนักขนาดเจ้า ตางรัฐมนตรีว่าก๋านกระทรวงอุตสาหกรรมเปิ้นก็ห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนที่มาใจ๊บริการ เพราะว่าก๊าซกระป๋องเนี่ยแม้ว่าจะเป๋นก๊าซบิวเทนตี้มีน้ำหนักเบากว่าก๊าซ LPG แต่ถ้ามีก๋านเอามาใจ๊แบบผิดวิธี ก็คือบรรจุก๊าซตี้ใจ๊แล้ว เอาไปบรรจุก๊าซบิวเทนซ้ำ หรือนำไปบรรจุก๊าซ LPG ก็อาจจะเป๋นอันตรายระเบิดใส่ผู้บริโภคได้เจ้า เพราะว่ากระป๋องบรรจุก๊าซเนี่ย เปิ้นออกแบบหื้อมาใจ๊งานได้แค่เตื้อเดียวอะเน่อ ซึ่งต๋อนนี้ตางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ สมอ. เปิ้นก็ประกาศแล้วว่าก๊าซกระป๋องเนี่ยเป๋นสินค้าควบคุม อย่างไรก็ต๋ามเนี่ย ทางผู้บริโภค ผู้ประกอบการ ตางร้านค้าเปิ้นก็ต้องระมัดระวังในก๋านใจ๊งานตวย ก่อนจะใจ๊ก๊าซกู้อย่างเนี่ยต้องมีก๋านอ่านฉลากคำเตือน และปฏิบัติต๋ามคำแนะนำของผู้ผลิตอย่างเคร่งครัดตวยนะเจ้า
อันนี้ต้องฝากผู้ประกอบการแล้วล่ะนะครับ แม่น เจ้าของร้านต่างๆ ต้องดูตวยว่าก๊าซตี้ซื้อมาหั้นเนี่ยก็คือเป๋นร้านตี้จำหน่ายถูกต้องก่อ ได้ฮับมาตรฐานอะหยังก่อ ห่วงแค่ว่าเอาไปใส่ซ้ำ เอาไปใจ๊ซ้ำ แล้วก็มาหื้อบริการลูกก๊า
เนาะ อย่างเฮาเห็นคลิปหลายๆ ตี้
ตี้มันระเบิดอะ จริงๆ เฮาก็ลักกั๋วจริงๆ แม่น พูดถึงนะ เฮาแบบก็บ่อยากอยู่ในเหตุการณ์อย่างอั้นเหมือนกั๋นนี่นะ
เจ้า ครับ อย่างเฮาเป๋นผู้บริโภคเนาะ ถ้าเฮาไปนั่งกิ๋นตี้ร้านไหนแล้วสังเกตว่ามันเก่าแล้ว อย่างมันน่าจะใจ๊ซ้ำนี่ก็แจ้ง สคบ ได้
ครับ เจ้า ปิดท้ายกั๋นเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ เรื่องของก๋านใจ๊ไวไฟสาธารณะ ถ้าบ่ระวัง อาจจะถูกแฮ็กข้อมูลได้ครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยคุณนัสนันผมเคยโดนเตือนมาเหมือนกันว่าระวังนะ ถ้าแบบเป็น Wi-Fi ทั่วไปตี้เฮาบ่ฮู้แหล่งตี้มา
เจ้า
ตอนนี้นะครับเปิ้นก็เลยมีการออกมาเตือนกันนะครับ ว่าถ้าใจ๊ Wi-Fi ตี้เป็น Wi-Fi สาธารณะเนี่ยนะครับ ก็ต้องผ่อหื้อดีกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็น Wi-Fi ตี้เจื้อถือได้ก่อ อันมันมีการขึ้นต้นนะครับด้วย HTTP ตี้ถูกต้องก่อนะครับ ก็ต้องคอยผ่อตวยเหมือนกันนะครับ สำหรับการเชื่อม Wi-Fi สาธารณะครับ แต่ว่าบางตี้บางแห่งบางทีแบบเวลาไปก๋านไปงานคนนักๆ อะ มันก็จะมีเครือข่ายตี้เปิด Wi-Fi หื้อกับลูกค้าได้ใจ๊
แม่น
อันเนี้ยก็คือยังอุ่นใจ๋กว่าตี้ไปตี้อื่นแล้วเจอ Wi-Fi ว่าเข้าฟรีโดยตี้บ่ฮู้แหล่งตี้มาว่าเป็นของเครือข่ายไหน เป็นของค่ายไหนอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้า อย่างส่วนใหญ่เฮาไปคาเฟ่เนาะ เปิ้นก็จะติดรหัสไว้หื้อ อันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัย น่าเชื่อถือได้ แต่ถ้าเป็น Wi-Fi ตี้เฮาไปเตียวห้างแล้วมันขึ้นมาหื้อเลือกเป็น 10 อันเนี่ย อันนี้ก็อันตรายอยู่
ต้องคอยผ่อหื้อดีตวยเหมือนกันนะครับ มันมีโอกาสตี้จะเข้าไปแฮ็กข้อมูลในมือถือเฮาได้ตวยเหมือนกันนะครับ โอ้ ระวังหลายอย่างเหมือนกันเนาะ บ่าเดี่ยวนี้นะ
แม่น
สำหรับการตี้จะต้องใจ๊อะหยังสำหรับ เพราะทุกอย่างมันอยู่ใน
มือถือ
มือถือเฮาหมดเลยคุณผู้ชม
เจ้า
ต้องระมัดระวังแต๊ๆ เลยเหมือนกัน ครับ เอาเดี๋ยวย่างกันก่อนคุณผู้ชมครับ ในช่วงหน้ามีหลายเรื่องเลยครับ บ่ว่าจะเป็นการไปผ่อมิติใหม่แห่งการเตือนบัญชีม้า อันนี้ก็ยังคงฝากเตือนกันอยู่นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเยียวยาผู้ตี้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับ รายละเอียดมาผ่อกันช่วงหน้ากับข่าวดีประเทศไทยครับ
ก้าย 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 ตึงวันนี่นะ เมื่อใดจะได้งานสบายอย่างเปิ้นพ่องเนี่ย
อะหยัง อี้มันบ่สบายกะ พี่หนี มาเนี่ย มาเนี่ย ผ่อเนี่ย เปิ้นลงเพจเนี่ย เปิ้นฮับสมัครคนเข้าหุ้นตวยเปิ้นเนี่ย แล้วเปิ้นจะหื้อรายวันตวยเนี่ย รายวันดีตวยนะ
สองคนนี้เยียะหยังกั๋นเนี่ย
มันก็
โอ้ นี่ เนี่ย ก่ำลังมาผ่อเพจเนี่ยไอ้ เปิ้นหื้อซื้อหุ้น มีค่าตอบแทนนักขนาดเลย
อันเนี้ยนะ มิจฉาชีพแน่นอน ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีก๋านเช็ค
มีอย่างอั้น
ว่าเพจไหนแต๊ เพจไหนปลอม ห้าวิธีสังเกตเพจปลอม ฮู้เอาไว้บ่หลงกลมิจฉาชีพ หนึ่ง ได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน สอง ดูรายละเอียดของเพจ เช่น วันที่สร้างเพจ สาม ระวังโดนหลอกยอดคนถูกใจ สี่ จื้อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ ห้า URL ของเพจเป็นคำแปลก บ่มีความหมาย หั้นก็เข้าข่ายหลอกลวงทุกข้อเลย
เออ เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบโดนมิจฉาชีพหลอก ต๋ายละเนี่ย เออ
ปอ ไป ขายของเหมือนเดิม แยกย้ายกั๋นไป
เออ บ่ได้สักกำ
เช็คและตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อ เลือกรับสื่อที่มีคุณค่า น่าเชื่อถือ
น้อง ผ่อลอ มีเบอร์แปลกโทรมาหายายนี่ บ่าลางเป๋นหมู่มิจฉาชีพหยังก้า
โอ้ย เบอร์ 10 หลักเอี้ย บ่ใจ้มิจฉาชีพอะยาย ยายฮับเต๊อะ เผื่อเขามีธุระอะหยัง
โอ้ บ่เอา บ่เอา แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดนัก ฮับแล้วเดี๋ยวมันจะดูดเงินยายไปหมดอะกะ
ยาย เดี๋ยวเนี่ย รัฐบาลเฮาอะ เขาเริ่มกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่กั๋นแล้วนะ
แต๊กา
แม่นนะ เพราะว่าในปี๋เนี่ย ไทยเฮาอะ เป๋นประธานอาเซียนด้านก๋านปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และก็มิจฉาชีพ
สุดท้ายแล้วเราดูเรื่องบอร์เดอร์อะไรชัดเจนแล้ว ก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน
จริงๆ แล้วประเทศไทยนี่เป็นประธานในเรื่องนี้ ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยได้ทำงานในเรื่องนี้เป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ในการเจรจาและจะยกระดับความเข้มข้นขึ้น
รัฐบาลเฮาเอาแต๊เนาะ ดี ดี ดี
แต่ถ้าเกิดว่าเขาอู้อะหยังแปลกๆ อย่างหื้อยายกดลิงก์ ก็ว่าหื้อยายโอนตังค์เนี่ย ยายก็ตัดสายเปิ้นขว้างเลย แต่กำเนี่ยยายฮับโทรศัพท์เปิ้นก่อน เพราะเปิ้นถ้าตั๋วเมินแล้ว
ฮัลโหลเจ้า
สวัสดีครับคุณยาย ผมมาส่งของครับ อีก 5 นาทีจะถึงหน้าบ้านแล้วครับ
น่า
เออ <laughs> บ่แม่นคอลเซ็นเตอร์แต๊เนาะ
อาเซียนร่วมใจป้องกันภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ปิ๊กมาติดต๋ามกั๋นต่อคุณผู้ชมครับ ข่าวดีประเทศไทยดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 ครับ สามารถผ่อกอยรายก๋านเฮาได้นะครับ ตึงต๋อนเมื่อวานบ่าย 2 โมงเกิ่ง
เจ้า
และก็ต๋อนบ่าคืนครับ เพื่อว่ากลางวันอาจจะยากก๋านกั๋นอยู่ แม่น ก่อนนอนครับ เปิดผ่อรายก๋านเฮาก่อน จะได้ฮู้นะครับว่ารัฐบาลมีอะหยังมาแจ้งหื้อกับคุณผู้ชมกั๋นพ่องนะครับ
เจ้า
ไปผ่อเรื่องนี้คุณนาสนันครับ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิ้นออกมาเตือนนะครับ สำหรับบัญชีม้า ระมัดระวังหื้อดีกับก๋านตี้จ้างเปิดบัญชี
แม่น
บางคนได้หลักร้อยอะ ไปเปิดบัญชีหื้อเปิ้นอะ
เนาะ
มันบ่คุ้มเลยนะคุณผู้ชม สุดท้ายมาเฮาโดนยับนะครับ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป๋นจาใดไปผ่อกั๋นได้จากคลิปนี้เลยครับ
ห้าสิ่งที่ท่านจะเจอเมื่อรับจ้างเปิดบัญชีม้า หนึ่ง ท่านจะถูกดำเนินคดีตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 บาท สอง ท่านจะถูกดำเนินคดีในฐานะตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุน ตามฐานความผิดที่คนร้ายนำบัญชีของท่านไปใช้ สาม ท่านจะมีประวัติอาชญากรรมติดตัว จะไปสมัครงานสมัครเรียนมีปัญหาแน่นอนครับ สี่ ถูกดำเนินคดีหลายท้องที่ ต่างกรรมต่างวาระ ตามที่คนร้ายนำบัญชีของท่านไปใช้ 5. ท่านจะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง จ่ายหนี้หัวโตแน่นอน สุดท้าย การรับจ้างเปิดบัญชีม้า เป็นการกระทำผิดกฎหมาย เรามาร่วมด้วยช่วยกันตัดวงจรอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ด้วยการไม่รับจ้างเปิดบัญชีม้า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
นอกจากจะเป๋นมิติใหม่ของก๋านเตือนก๋านเปิดบัญชีม้าแล้ว ก็เป๋นมิติใหม่ของก๋านทำคลิปของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แม่นละเจ้า
ลงทุนขี่ม้า
ก็คือแบบ
มาบอกหื้อเฮาเลย
ม้าก็คือตั๋วแทนสัญลักษณ์ของบัญชีม้านั่นเองเจ้า
แม่นครับ น้องๆ ก็ต้องระวังเหมือนกั๋น
แม่น
ถ้าไปฮับเปิดบัญชีม้า แล้วสุดท้ายมาเฮียนหนังสือจบไปสมัครงาน มันมีข้อมูลตวยหนา
แม่นแล้ว
ว่าเฮาอะเกยฮับจ้างเปิดบัญชีม้า ครับ
แล้วคุณก็อาจจะบ่ได้แบบ อย่างใดอะ มีโทษ แล้วก็บ่ได้ใจ๊บัญชี ครับ นั่นแหมต่อไปเลยนะเจ้า ไปดูเรื่องของก๋านจ้วยเหลือเยียวยาผู้ได้ฮับผลกระทบจากแผ่นดินไหว หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ตี้ผ่านมาว่ามีอะหยังพ่อง ไปผ่อได้จากคลิปนี้เจ้า
จากสถานการณ์แผ่นดินไหวขนาด 8.2 ความลึก 10 กิโลเมตร มีศูนย์กลางอยู่ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะกรณีอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เขตจตุจักรกรุงเทพฯ ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถล่ม ทำให้มีผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และผู้สูญหายจำนวนมาก กระทรวงแรงงานภายใต้การนำของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีความห่วงใยต่อพี่น้องแรงงานและสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ จึงได้ปฏิบัติการเชิงรุก โดยมอบหมายให้นายบุญส่ง ทรัพย์ชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน จัดตั้งวอร์รูมหรือศูนย์ประสานงานและช่วยเหลือแรงงานผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว หรือ สปชรง ณ กระทรวงแรงงาน และบริเวณจุดเกิดเหตุเขตจตุจักร พร้อมทั้งโทรศัพท์สายด่วนเพื่อประมวลข้อมูลสถานการณ์ สำรวจความเสียหายของสถานประกอบการ ให้บริการรับเรื่องร้องทุกข์ และประสานความช่วยเหลือด้านแรงงานแก่ลูกจ้าง นายจ้าง และทายาทของผู้เสียชีวิต บาดเจ็บหรือสูญหาย ตลอดจนเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงาน ถือเป็นวอร์รูมแห่งแรกของหน่วยงานภาครัฐที่ได้จัดตั้งขึ้น เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างรวดเร็วและทันท่วงที จากข้อมูล ณ วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 มีสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว 198 แห่ง ในพื้นที่ 23 จังหวัด โดยสำนักงานประกันสังคม จ่ายเงินชดเชยแก่ทายาทผู้เสียชีวิต จำนวน 94 ราย แบ่งเป็นค่าทำศพ เงินทดแทนกรณีเสียชีวิต และเงินบำเหน็จชราภาพ รวมเป็นเงิน 68,913,776 บาท กรมการจัดหางานอำนวยความสะดวกแก่แรงงานข้ามชาติที่ใบอนุญาตทำงานสูญหาย และติดตามการจ่ายเงินประกันอุบัติเหตุกรณีที่แรงงานข้ามชาติได้จัดทำไว้ และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เชิญผู้รับเหมาและผู้รับเหมาร่วม เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและเร่งรัดการจ่ายค่าจ้างค้างจ่าย รวมทั้งสิทธิประโยชน์อื่นให้แก่ลูกจ้างตามกฎหมาย ถือเป็นการผนึกกำลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเชื่อถือไว้วางใจ ให้แก่ประชาชนตามนโยบาย MOL Trust อย่างแท้จริง กระทรวงแรงงานพร้อมอยู่เคียงข้างพี่น้องแรงงานไทย และแรงงานข้ามชาติทุกคนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงตลอดไป
หมด 23 จังหวัดครับ เจ้า เกือบ 200 หน่วยงานตี้ได้ฮับผลกระทบเตื้อนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคนใจ๊แรงงาน
แม่น
ประกันสังคมเอย สิทธิ์อะหยังต่างๆ เปิ้นก็ดูแลเยียวยาดูอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเฮาผ่อแหมส่วนนึ่งตี้เป๋นแรงงานต่างด้าว
เจ้า เจ้า
อันนี้เปิ้นก็เป๋นตี้เอ็นดูเหมือนกั๋น แรงงานตี้อยู่ในโรงงาน ตี้อยู่ในโรงแรม บ่ใจ้ ขออภัย ตี้ตึกอะ
เจ้า ไซต์งาน
ไซต์งานเนี่ยครับ เจ้า ตี้เปิ้นไปสอบถามว่ายังหลายๆ คนยังมีความกลัวตี้จะไปเยียะก๋านด้านนี้อยู่ตี้เปิ้นรอดออกมาจากรอบตี้แล้วเนาะ
แม่น เจ้า
เพราะเปิ้นก็ยังแบบกังวลอยู่ ต๋อนเนี้ยก็เลยบอกว่าขอเยียะก๋านอย่างอื่นได้ก่อ ตี้บ่ต้องขึ้นไปตึกสูงอย่างอี้
ก็
เพราะใจ๋เปิ้นนั่นเสียไปแล้วอะ
อย่างนี้ อย่างอี้กรมสุขภาพจิตเปิ้นก็มีลงพื้นที่เนาะ ครับ เพื่อเยียวยาจิตใจ๋ตวยนะเจ้า
อู้เถิงเรื่องของกรมสุขภาพจิตครับ แหมนึ่งกรมตี้ดูแลเฮาเรื่องของสุขอนามัยนะครับ ก็คือกรมอนามัยส่งเสริมหื้อคนไทยสุขภาพดีครับ ด้วยก๋านออกก๋ำลังก๋าย เฮาเกยจวนกั๋นนับคาร์บละ
แม่น
มีวิธีก๋านนับคาร์บนับจาใดนะครับ แต่วันนี้จะปากั๋นมาเอ็กเซอร์ไซส์กั๋นคุณผู้ชมครับ สำหรับก๋านตี้เป๋นแหมส่วนนึ่ง ตี้หื้อสุขภาพร่างก๋ายแข็งแรง นอกจากจะนับคาร์บแล้ว เฮามาออกก๋ำลังก๋ายพร้อมกั๋นเลยนะครับ
อยู่นี่ ไป ออกกำลังกายก่อนพี่
โอ้ย ขี้เกียจ
ขี้เกียจอะไร โอ้ คราวที่แล้วหัวหน้ายังบอกพวกเราอ้วนอยู่เลย จำได้เปล่า อย่าให้เขามาหมิ่นเราได้ดิ
โอ้ ใช่ หัวหน้า
ไปเร็วๆ ลุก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 
ไม่ไป
เอางี้ เดี๋ยวผมกระตุ้นพี่เอง ผมอะได้ยินมานะ ว่าหัวหน้าเขาจะเชิญโค้ชวิทย์มาติดตามผลการออกกำลังกายของพวกเรานะ
จริงเหรอ
จำได้ไหม คราวที่แล้วเขาก็มาทีนึงอะ
จำได้ ที่แข็งแรงใช่ไหม
เออ เออ แข็งแรงของเขาอะพี่ คราวนี้เขาจะมาอีกรอบนึง
พอดีเลย มีเรื่องจะถามโค้ชวิทย์อยู่พอดีเหมือนกัน
เรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องสุขภาพออกกำลังกายเนี่ยนะ
โอเค โอเค เนี่ย แล้วถ้าเขามานะ แล้วผลการออกกำลังกายเราไม่ดีนะ แย่แน่นอน
แล้วเราต้องฟิตเนาะ
ไป
ออกกำลังกายกัน
เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆ ก่อนไป
เฮ้ย ไปออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ออกกำลังกายครับผม ไปเลย
แบบ outdoor
เตรียมนะ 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 ห้า หก เจ็ด ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด
โอ้ กำลังออกกำลังกายกันอยู่พอดีเลย
สวัสดีครับโค้ช
เอ้ย อยู่ทางนี้ครับ
ทางนี้ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคุณเบส ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
รู้สึกแข็งแรงขึ้นเลยนะ แต่ที่โค้ชสอนให้หนูออกกำลังกายคราวที่แล้ว แต่พอดีอ่ะ หนูมีเรื่องของเพื่อนอยากจะถามโค้ชไปนี่เลยค่ะ มาปรึกษา
ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ
เท่ากับเพื่อนแต่เพื่อนแค่
เพื่อนนะ
ผมรู้เยอะอย่างเงี้ย
ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังกาย แต่ถ้าเป็นเรื่องปัญหาหัวใจนี่โค้ชอาจจะช่วยไม่ได้นะครับ
ไม่ค่ะ พอดีหนูมีเพื่อนสาว เขาสนใจที่จะแบบแปลงเพศ ทำหน้าอกเนี่ย เขาก็เลยอยากรู้ว่าการทำหัตถการพวกเนี้ย มันต้องออกกำลังกายยังไงให้มันปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงไม่กระทบกับร่างกาย
อย่างแรกนะครับ
แป๊บๆๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูขอหยิบปากกามาเลคเชอร์ก่อน
หากเป็นการออกกำลังกายสำหรับคนแปลงเพศจากชายเป็นหญิงนะครับ โค้ชแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ไปกดดันอุ้งเชิงกรานนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บ และทำให้แผลเนี่ยสมานไม่ดีนะครับ เช่น การออกกำลังกายที่ต้องยกน้ำหนักเยอะๆ นะครับ หรือว่าการกระโดดเนี่ยให้งดไปก่อนนะครับ หรือว่าการออกกำลังกายสำหรับคนที่เพิ่งผ่าตัดหน้าอกมาเนี่ย ก็ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ต้องใช้บริหารกล้ามเนื้อหน้าอก เช่น การวิดพื้น การยกน้ำหนักโดยท่านอนเบนช์เพรส แล้วก็รวมถึงการเล่นฮิสอะไรพวกเนี้ย แรงกระแทกสูงๆ พวกเนี้ย ก็ควรเลี่ยงไปก่อนนะครับ เพื่อให้แผลมันหายดีแล้วเราค่อยเริ่มมาออกกำลังกายกันก็ได้นะครับ แล้วหลังแผลสมานดีแล้วเนี่ย เราสามารถออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเบาๆ ได้นะครับ เช่น การเดินเบาๆ อะไรเงี้ย
แล้วถ้าเราไม่ชอบคาร์ดิโอเนี่ย เราสามารถออกกำลังกายแบบอื่นได้ไหมครับ
ถ้าไม่ชอบคาร์ดิโอ เราอาจจะออกกำลังกาย เช่น ออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อ เสริมความมั่นใจ หรือว่าเพิ่มความยืดหยุ่นให้ร่างกายนะครับ เช่น การโยคะ การว่ายน้ำ
อุ๊ย ดีเลยค่ะ หนูชอบโยคะ
เนี่ยว่าเรื่องของเพื่อนกับเราอะ
แล้วถ้าหากเกิดอาการผิดปกตินะครับ ก็ควรจะไปเช็คร่างกายให้ละเอียดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีความมั่นใจ และก็สามารถไปออกกำลังกายได้ถูกต้องนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะโค้ช
ไปไปไป รบกวนโค้ชเขามากนะครับ
จื้อคลิปนี้สำหรับก๋านเอ็กเซอร์ไซส์เท่าเทียม
แม่นเจ้า
มีคำว่าเท่าเทียมต่อท้าย นั่นหมายความว่าแหมกลุ่มนึ่ง
เจ้า
ออกก๋ำลังก๋ายก็ต้องแบบเหมาะสมกับ
ใช่
กับตั๋วเก่า
สำหรับผู้ตี้เหมือนไปผ่าตัด
ครับ
แปลงเพศมาหรือไปทำอะหยังมาเยียะเจ้า เปิ้นก็มีวิธีก๋านแนะนำบ่หื้อเจ็บตั๋วนัก แบบเบาๆ เยียะนะเจ้า
ครับ
ไปดูเรื่องของก๋านรีวิวศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาเจ้า เฮาอาจจะเกยได้ยินเนาะ ก๋านป้องกั๋นทรัพย์สินทางปัญญา แต่เฮาบ่ฮู้ว่าศูนย์เปิ้นเป๋นจาใดของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ต๋อนนี้เปิ้นเปิดหื้อบริการแล้วนะเจ้า แบบ One Stop Service จะเป๋นจาใด ไปผ่อได้จากคลิปนี้เจ้า
เปิดแล้วนะครับ ศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า IP1 ให้บริการกับทุกท่านครบจบในที่เดียว นี่คือศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจรหรือว่า IP1 โฉมใหม่ ที่เพิ่งเปิดให้บริการในวาระครบรอบ 33 ปี ของการก่อตั้งกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บ โอ้โห ก็จะมีพี่ๆ เจ้าหน้าที่คอยสอบถามแนะนำ พร้อมกดบัตรคิวให้เข้าใช้บริการด้วยครับ ถามว่าศูนย์นี้ให้บริการอะไรบ้าง เขาให้บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาแบบครอบคลุมทุกมิติเลยครับ ตั้งแต่การรับคำขอ การยื่นคำขอคุ้มครองเครื่องหมายการค้า สิทธิบัตรลิขสิทธิ์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI หรือว่าการสืบค้นข้อมูลทรัพย์สินทางปัญญา ไปจนถึงการวางแผนขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศด้วยทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งจะช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจยุคใหม่ด้วยครับ และทุกคนเห็นไหมครับ มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากกรมทรัพย์สินทางปัญญามาคอยให้บริการทุกจุดเลยครับ อ้อ ที่บอกว่ารวดเร็วคือสามารถจองคิวผ่านระบบ QQ ทางสมาร์ทโฟนมาได้อีกช่องทางเลยนะครับ ก่อนที่จะมาใช้บริการครับ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา ยกระดับการบริการที่สะดวกรวดเร็วในรูปแบบ One Stop Service ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในอนาคต ทั้งในด้าน GI สินค้าพื้นถิ่น และการขยายสิทธิบัตรของไทย ที่ยังมีสัดส่วนน้อยอยู่ตอนนี้ รวมถึงเรื่องเพลงลิขสิทธิ์และนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมมาใช้บริการศูนย์ IP1 กันเยอะๆ นะครับ
อันนี้คือก๋านหื้อบริการนะครับ สำหรับตางด้านของศูนย์ทรัพย์สินตางปัญญาของตางกระทรวงพาณิชย์
เจ้า
ครับ เปิ้นก็จะต้องแบบมีก๋านอันฮับเรื่องของก๋านทรัพย์สินตางปัญญาของเฮา
เจ้า
โดยเฉพาะสินค้าในท้องถิ่นคุณผู้ชมครับ ถ้าเฮาบ่ลงทะเบียนอะหยังอี้ไว้ มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นภายหลังได้เหมือนกั๋นเนาะ
เนาะ เพราะว่าต๋อนนี้สินค้าลอกเลียนแบบนักขนาด ถ้าเฮามีสินค้าตี้เป๋นภูมิปัญญาของเฮาสามารถไปยื่นขอจดเหมือนลิขสิทธิ์ของตั๋วเก่าได้ตวยนะเจ้า
ครับ ก็สามารถติดต่อได้หรือว่าสอบถามตางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่คือข่าวดีจากรัฐบาลครับ ตี้ได้มาอู้จ๋าหื้อกับคุณผู้ชมกั๋นกับรายการข่าวดีประเทศไทยครับ ครั้งต่อไปเฮาจะมีข่าวดีจากกระทรวงอะหยังพ่อง ติดต๋ามกั๋นได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกั๋นนี่ ดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 วันนี้เวลาเสี้ยงแล้วนะครับ ผมเอกนรินทร์ ใจมโนครับ
ข้าเจ้านัสนานปัญญา พร้อมทีมงาน NBT เจียงใหม่ และท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ